คราวที่แล้วมาติ๊กก็ มีการเข้าใจอะไรอีกเยอะนะคะหลวงตา แล้วก็เลย ก็ให้ดู ให้ใช้สติดูแต่ก็ ไม่ทำอะไรพอทำมันก็จะ
อาจารย์ใหม่หมออะไรนะ ข้าวปุ้นหมอข้าวปุ้นมาช่วยหลวงตาหน่อย
ก็เห็นตัวเองนะว่า เห็นมากขึ้นว่ามีการแช่นะคะแล้วก็เห็น แล้วก็พอ ทำอะไรไปก็รู้สึกว่ามันเป็นการทำนะแล้วทุกอย่างมันเป็นเห็นว่ามันเป็นสังขารนะพอปล่อยบางครั้งมันก็พอปล่อยเนี่ยเป็นธรรมชาติพอปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาแล้วก็จะเห็นว่าเอ๊ะเวลาคิดนี่มันมีกระบวนการของมันปุ๊บปุ๊บอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยมันออกมาแล้วก็คือมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้
ข้าวปุ้นอ่ะ
มันไม่ใช่เป็นเราอะเนาะมันเห็นออกมาแต่ว่ามันก็พลิกไปพลิกมาอย่างนี้มากับหลวงตา <laughs> มานานแล้วล่ะค่ะ เนาะ
คือ ไม่แน่ใจว่าตอบตรงหรือเปล่านะครับมันจะเหมือนมันมีภาวะที่แบบคิดว่ารู้อะครับ
มีตัวตน ค่ะ
คือถ้ารู้เฉยๆอะครับมันจะเป็นคนละอย่างกับการที่เราไปคิดจี้ว่าอันนี้กำลังรู้นะอันนี้กำลังรู้นะถ้าไปคิดจี้ว่ากำกับว่าอันนี้กำลังรู้อันนั้นนะคือยังหลงอยู่ใน
สังขาร
ใช่ครับยังหลงอยู่ใน
ค่ะ
การคิดอยู่ก็ยังเป็นยวงนั้นอยู่อะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็คือแค่รู้แล้วก็ไม่ใช่ว่าไปติดกับรู้ด้วย ครับคือมันรู้ของมันเป็นธรรมชาติของมัน ครับถ้าสมมุติว่า ตัวที่รู้บวกคิดนะครับ อันนั้นน่ะเป็นตัวแรกที่เราจะหลงว่าเป็นตัวเราถูกไหมครับเหมือนกับมันปรุงขึ้นมาว่าน่าจะใช่เรานะอะไรอย่างนี้พอมันเข้าใจว่าตรงนี้ไม่ใช่เรามันจะไปติดอีกทีว่างั้นรู้เฉยๆก็คือเราอะสิ ซึ่งจริงๆก็เป็นธรรมชาติอีกอันนึงเหมือนกันมันเหมือนเป็นคู่แฝดกันนะครับซึ่งก็ไม่มีเราอยู่ในไหนทั้งคู่เลย ประมาณนั้น
คือถ้ารู้แบบธรรมชาติจะไม่มีเราอยู่ในทั้งคู่
มันไม่มีเราอยู่ในทั้งคู่อยู่แล้ว
เพราะมันไม่มีเราอยู่แล้ว
ครับ ประมาณนั้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไม่รู้ตอบตรงหรือเปล่านะครับ
เก่งไหมอาจารย์ใหม่เก่งไหม
เก่งค่ะหลวงตาเจ้าค่ะ <laughs> มีอาจารย์อื่นว่าจะช่วยอย่างอาจารย์อาทิตย์ <laughs> จะช่วยอะไรไหม ถึงแล้วนะหลวงตาจะช่วย
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีนะคะหลวงตา
ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นแล้ว ธรรมะเริ่มถึงใจมากขึ้นเรื่อยๆทุกทีมันจะเป็นความจำแล้วไปเสพอารมณ์สบาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันจะความจำแล้วไปเสพอารมณ์สบาย
ค่ะ ตอนนี้มันจะเห็นเลยค่ะ
ตอนนี้มันเริ่ม ธรรมะ สัจธรรมความจริงมันเริ่มถึงใจมากแล้ว
อืมใช่ค่ะรู้สึกเช่นนั้นหลวงตาแล้วมันก็เห็นนะเมื่อก่อนเราคิดเยอะเราคิด <laughs> เยอะอะไรเงี้ยคือคิดธรรมะ <laughs> อย่างที่น้องก็พูดตอนนี้มันก็จะเห็นค่ะเราแช่ที่หลวงตาบอกว่าเราแช่ตอนนี้เราก็จะเห็นละแต่ตอนแรกที่ก็จะ โทรมาถามหลวงตาเหมือนกันตอนนู้นน่ะตอนที่มันติ๊กเห็นว่าแช่เนี่ยว่าเอ๊ะหลวงตาถ้าเกิดติ๊กไปทำงานมันจะช่วยไหม มันจะช่วยให้แบบปุ๊บปุ๊บหรือว่ามันจมพวกแต่มันก็ไปจมในงานแทนไหม คือกำลังคิดว่าถ้าเกิดแบบมันอย่างเงี้ยมันจะไม่แช่อะไรเงี้ย
ทำงาน จริงทำงานก็ทำไปตามปกติอะครับเพราะว่า ทำงานมันก็เป็นเรื่องของขันธ์ทำงานเนาะมันก็ยังต้องมีขันธ์ทำงานอยู่แต่ว่าขณะที่ขันธ์มันทำงานเราก็
ใช่ ใช่
รู้มันก็เป็นธรรมชาติปรากฏของมันอยู่ด้วย
อืมเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ได้เลยให้มันมีตรงนี้
คือ มันไม่ได้เหมือนกับว่าแยกว่าขณะนี้ทำงานแล้วจะต้อง แยกตัดกันนะครับมันเป็นภาวะธรรมชาติที่มันรวมๆกันอยู่ทำงานก็ทำของมันไปภาวะรู้มันก็มีของมันอยู่แล้ว
อืมเออใช่
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฟังได้ฟังได้นี่อาจารย์ใหม่กำลังฟิต อาจารย์ใหม่กำลังฟิตหลวงตาแบ็คให้
<laughs> หลวงตาไปให้
ถ้ามีผิดพลาดหลวงตารบกวนหลวงตาขอครับ
ที่เลยเต็มที่
<laughs> ไม่รู้จะซักอะไรก็คือ มีความรู้สึกว่าเวลา
เมื่อกี้ติ๊กก็บอกว่าอะไรนะเขาทำงานก็ต้องคอยกระดกกระแดกกระดกกระแดกเดี๋ยวมันจะแช่แสดงเข้าใจอะไรผิดเลยดูดิ
อืม ถ้าเกิดไปทำงาน อ่า อ่า
เหมือนกับว่า คือ กลัวว่าจะหลงไปกับความคิดอย่างเงี้ยเหรอครับก็เลยต้อง
เลย
พยายาม
ชมอารมณ์สบายๆ
ก็หลงก็ไม่เป็นไรครับหลงก็รู้
อืม
หลงก็รู้ก็รู้ว่านั่นนะคือมันหลงอยู่
อืม
ก็เป็นสังขารอีก
อืม
ก็แค่รู้แค่นั้นไม่มีอะไร มันเป็นธรรมชาติอะครับอย่าไปบังคับมันว่าไม่ให้มันหลงไม่ให้มันอะไร
อืม
มันจะเพ่งมันจะหลงมันจะอะไรก็คือเป็นอาการของมัน ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs> ครับ